ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะสวัสดี FC สาวน้อยเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าเนาะท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ เข้าอีกแล้วเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยดีใจกับทุกท่านที่ถึกรางวัลเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้คือสิได้กันสุคนอยู่เนาะจ้าเนาะเข้ารอบพิเศษละกะรอบปกตินั่น81โตเน้นเจาะเด้อท่านผู้ชม เน้นเจาะ รอบปกติ คงสิได้กันสุคนเนาะจ้าเนาะ ยินดีกับทุกท่านนะคะที่ถูกรางวัลนะคะเข้าไปเต็มๆแล้วจ้าเด้อ เด่นรองมาครบนะคะสายวิ่งเนาะจ้ะเนาะสายวิ่ง ช่วงนี้เลขในตารางเฮ้าเข่าหลายชุดเนาะจ้ะเนาะเข่าหลายชุดอยู่ กะยังดีเนาะจ้ะเนาะแอดมินกะยังเจาะเข่า ใน6ชุดเด่นเด้อจ้ะเด้อเลขใน6ชุดเด่นนี่แอดมินบ่อยากให้ทิมเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแอดมิน เจาะออกมานั่นแอดมินก็มั่นใจคือกันเด้อจ้ะเด้อแล้วก็เข้าไปรอบพิเศษ 41 เด้อจ้ะเด้อเข้าเลขในตารางเนาะจ้ะเนาะ41แล้วก็19เนาะจ้ะเนาะ รอบพิเศษเข้าบนล่างเด้อจ้ะเด้อ4191เนาะจ้ะเนาะ4119รอบปกตินั่นคือ81เนาะจ้ะเนาะเข้าชุดเน้นเจาะแอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้ไปรุ่น กันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทาง สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจกล้วยทอดมันทอด ขนุนทอดหรือว่าจะเป็นครีมนะจ๊ะเนาะ โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะพร้อมส่ง 0926325513 นะคะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะสำหรับมันทอด3ถุง100บาทค่าส่ง50บาทนะจ๊ะเด้อ ขนุนทอดถุงละ49บาทเนาะจ๊ะเนาะ ท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาถาม แอดมินเพิ่มเติมได้เลยเนาะจ้ะเนาะ มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวม 3 รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2565 เลขในตารางนะคะ 239 045 นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่น 2 และรอง 3 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แอดมินบอกไว้ทุกคลิปเด้อจ้าเด้อ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เล่นแค่พอสนุกสนานนะคะ 5 บาท 10 บาทนะคะ เล่นเท่าที่ทุนเจ้าของมีเด้อจ้าเด้อ ฮานอยรวม 3 ฮานอยนะคะ พิเศษปกติและ VIP ได้แล้วหยุดนะคะ 6 ชุดเด่นนะคะ ท่านใดบ่มัก 6 ชุด แอดมินหนูน้อยจับให้เลขในตาราง จับคู่เองได้เลยเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเลขในตารางช่วงนี้ก็มาหลายคู่เหมือนกันเนาะจ้าเนาะ 6 ชุดเด่นที่น่าจะมานะคะ 23 29 25 39 94 และ 95 นะคะ 3 ชุดเน้นนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ